โอเคบ้านกูพร้อมแล้ว ขึ้นข้างบน
ขึ้นได้ปะขึ้นข้างบนได้ปะ
ได้ได้ได้ มียาอยู่มั้ง นิดหน่อย มีหน่อยน่าเพื่อน ยาเพื่อนยา ไปไหนดีวะ
เพื่อน กดข้างหน้าไม่เหรอเพื่อน
เจ้าปะล่ะ
เอาปะเอาปะกูอยากกูอยากเนี่ยเจ้าเลาะ
ได้หมดอะ เอาดิ ขึ้นทางนี้ก็ได้
แล้วขึ้นยังไงอะ
ไม่รู้ขึ้นตรงนี้ก็ได้มั้ง
ไม่ได้ไม่เหรอเพื่อน
กด วี กระโดดสูงมาเพื่อน
ได้เพื่อน
กูขึ้นได้เพื่อนมึงขึ้นทางกูดีขึ้นได้ปะ หาเหลี่ยมดีๆ แย่อะไรเยอะ
เออเต็มเลยเพื่อนละ แตกเพื่อนระวังระวังอย่าเพิ่งไปได้ปะเดี๋ยวกูอ้อมให้
ได้ได้กูรอกูรอ มันอยู่ไหนอะ
น่าอยู่แถวๆตึกอะ
บนสะพานว่ะเพื่อนไปไม่ได้เพื่อนโยนยิงหัวนะเอออยู่บนสะพานเลย
ใช่เหรอ มาแล้วว่ะทำไงดีวะเนี่ย
ถอยถอยได้ถอยได้ ดูวงก่อนไหมล่ะ
เออดูวงแล้วละเออเราอยู่กลางวงเลย
กูลงไปหามึงดีกว่าใช่ไหม
ล้อมกูเต็มเลย ล้อมกูเยอะจัดเลย ไปปะ
ลงไปดูวงรอบสองเลย
ตาที่หาย ใส่แว่นกรองแสงดีกว่า
เอาดิวัวกูจะซื้อมาใส่เหมือนกันเลยวงไว้วงไปทางนี้มา
ใส่ก่อนนะไอ้เหี้ย
ถอยปะยังยังไงเราต้องถอยอะเพื่อน
ไม่ไหวละ ไปหมดเพื่อนเออไอ้เหี้ยใส่แว่นกรองแสงหน่อยเหี้ยมันแสงมันไอ้นี่จัดปวดตา
ไปยัง ไปเพื่อนปะ
ไปเพื่อน
ไปเพื่อนปะ
ไปทันไหมเนี่ยยังมีดกูไม่มีเลย
สบาย นะทางนี้ ดูวงแล้วนะ ขึ้นเขาแล้วค่อยลงไปละ
ได้
เรื่องอะไรกันวะ
นิวซีนิวซี
เพื่อน ตัดไปแปดคิวแล้วเนี่ยเพื่อน
นะ
ตัดไปแปดคิวแล้วเพื่อน
ไม่มันไม่มีอะไรเลย
อะไร ไอสัตว์กูไม่เล่นกูนอนแล้วฝันดีเหี้ย กูนอนจริงจัง
เฮ้ยหน้า ข้างหน้ามีตัวปะ
ขึ้นขึ้นบนเขาแล้วโดดลง
กูนอน นอนกูนอนได้จริงจังนะเอาจริงนะกูนอนได้กูนอนได้จริงๆ
เนี่ยทางนี้
เวลานี้เวลาเวลานอนกูเลย
กูเอาแชมป์มาให้มึงเลย
แต่ไปไงวะเนี่ยมันยิงตรงไหนวะ
ไม่ขึ้นนี่ก็ได้ขึ้นนี่ก่อนก็ได้
เวลากูนอนเลยนะเนี่ย
จำวิ่งกูไม่พอเลยเพื่อน
ไม่ต้อง
เออจบจบแล้วเรียกกูนะ
ได้ได้
วิ่งมีเหรอมีปะ
ไปเรื่อยๆนะไม่ต้องรีบ ข้างหลังมีคนฟาร์มโอเค
ตีกี่คนวะน่ะ
สิบสองเพื่อน เรายิงคนละห้าตัวพอแล้ว แต่กระสุนกูมีกระสุนมีเยอะเยอะปะ
ได้อยู่อ่ะมีสองแม็ก
โอเคสองแม็กวันนี้นะ อย่าน้อยยิบหายแบบ ไม่พอยิง เดี๋ยวแคมป์แถวนี้ก่อนนะเดี๋ยวค่อยลงไป
แต่ดูว่าจะได้แชมป์ว่ะเกมน่ะ ที่ปวดตาที่ผ่ายเลยสัส
กูว่าจะหา
ไอเซิร์ฟพี่ไอเซิร์ฟพี่นี่เปิดให้โหลดแล้วนะ
กูโหลดแล้ว
โหลดตั้งแต่มันเปิดหกโมงแล้วเพื่อน
ยังเข้า
ไอสาระกูไม่เปิด
ยังเข้าไอดีเข้ายังเข้าไอดีไม่ได้ไอ้เหี้ย
กูไม่โหลดไอสัส ไม่โหลดไอ้เหี้ยโหลดต้องเหี้ยอะไรสัสเลยสาระ
แคมป์นี้ก่อนวะดูไง
เพื่อน
มีบ้านโน้นอะไรเงี้ยตัว
แล้วขายของเอ้ยขายของไม่ออกคืออะไรวะสู
อะไรใครอะไร
ขายของไงเพื่อน
ถ้าเราเราไม่มีโล่แล้วเล่นยากนะเพื่อนเราต้องดันดันไปใกล้ๆเนี่ยดันไปใกล้ๆบ้าน
เนี่ยเดี๋ยวแถวๆเนี้ยถ้าวงมันมาแถวนี้ก็ยังโอเคนะ
ขอรอวงบีบก่อนใช่ปะ
เออเออแต่ว่าวงมันช้านิดนึง
ตัววงมันบีบมานี่
อืม
ตัวกูสไนเหลือวะเนี่ยไอเวน
ไอ้ดับลงไหนนะ เฮ้ย ข้างล่างเราเลย
ล่างนะ
เออตรงนี้เนี่ยข้างล่างเนี่ย เนี่ยตรงนี้ จะลงไปเอาแล้วขึ้นมาบ้านหรือว่าไงเด็ก
ได้กูอยากเล่นสไนอ่ะเอ้ย
รอก่อนนี้รอมันลงก่อนเฮียใจเย็นค่อยลงไป
แต่ มันยังไม่ลงเหรอเพื่อน
เนี่ยมันอยู่บนหัวแล้วเนี่ยใช่
อ้าวเหรออ๋อนี่เหรอเราต้องรอระบินเหรอ
เออ
อวกาศไอ้เหี้ย
อย่าเดินซะแจ่มเลยนะมึงไงนะมึงกลัวพวก อ่าลงโน่นนะมึงคิดว่าไง
มึงย้ายมันเห็น skin ไอ้เหี้ยนั่นกูไอ้สัส
นะ
มึงย้ายมันเห็น
เรา
skin สีชมพูกูไอ้สัส
ไปเพื่อน
มึงคิดว่าไง
ไปปะ
เอาก็เอาดิไปเดี๋ยวกูไป cover มึงแถวๆนั้น ไกลๆนะ
เดี๋ยวกูเล่นจับตาในแล้วจะที่หนึ่ง
จัดไปเดี๋ยวไป ยี่กูไหลรองเท้ากูหลุดไปนะ ไอ้ตรงนี้เนินโอเค
ปวดคอเลยว่ะไอ้เหี้ย
อุ้ยเหี้ยนัดเดียวเลยสัส
ที่ เราจะไปอยู่ใต้ดับยังเดี๋ยวมันทดลองมาแล้วแบบ เห็นไหม
น่าเต็มเลย
น่าจะได้ดีเอ็กเกี่ยวมั้ง
บางทีแม่งของแม่งก็เกลือจัดเลย
เฮ้ย สองตัวว่ะน่ากลัว
ดีกว่ามี แอล เอส โอ้ไม่มีของอะไรเลยเพื่อนมีของไก่
สองตัวน่ากลัวเพื่อน
ใช่เหรอ
เอออยู่บ้านฟาร์มเลย วิ่งหาวิ่งหากูละหนึ่ง อีกซ้ายไม่หนึ่ง
ไหนตรงไหนอะ
ซ้ายหนึ่ง
รอรอเพื่อนเรากู
ไอ้สองตัว ซ้ายสอง ซ้ายสาม
ตาย สวยเพื่อน
เทียบกูกับตายเย็ดแค่
ขึ้นไปใช่ไหม เอ้ยอยู่อยู่บ้านบ้านขาวอีกหนึ่งเพื่อนมาเลิฟ
มาข่าวไหนเพื่อน ไม่เห็นสัตว์แป๊บนึงสัตว์เอ้ยกูตาย
เกือบตายเลยเพื่อน
บ้านขาวข้างล่างเนี่ยนะ
เออบ้านขาวเนี่ยบ้านเล็กเนี่ย
เนี่ยโอเคโอเค
แตก
สวย
ของน่าจะฟูเลยอะเพื่อน
มาช่วยมาช่วยเก็บมาเก็บด้วยนะ
ลงไปเก็บศพบ้านอ่ะ
เอาตอนที่ไม่มี ขอยาขอแม็กก่อนเลยใช่ไหมเพื่อน แม็กแม็กน่าจะพอแล้วใช่ กระเป๋าอะไรนี่นะ แม็กเยอะไม่มีพอ เหลือเหลือกี่ตัวเนี่ย ยังหมวกสี่ไป หมวกสี่ไปไหนวะไอ้เหี้ย หาหมวกสี่ไม่เจอว่ะ เดี๋ยวช่างมันเพื่อนเข้าวงก่อนเพื่อนเข้าวงในวงอยู่ไหนวะ
ในวงอยู่ไหนเพื่อน แต่เราอยู่ในวงเนี่ยเพื่อน
เออ ไอ้ฝั่งโน้นฝั่งโน้นฝั่งโน้นหลัง market ที่เดิมเลย
ไหวปะอ๋อนั่นเหรอ
ใช่ใช่
ที่ตรงที่ mark ใช่ปะ
ใช่ใช่เพื่อน เฮ้ยหาที่แคมป์ดีๆก่อน เอาตรงไหนดีวะเพื่อน
หมดอะ
market จะโดนหัวเนี่ย เราอยู่ตรงกลางวงนี้ก็ได้คนละฝั่งปะล่ะ มึงตรงมึงตรงนู้นกูตรงนี้
ไปหมด
แค่ตรงนี้ก็ระวังฝั่งนี้ก็ได้เดี๋ยวบอกให้ โอเคโอเค ไม่แย่สองสามได้อยู่เพื่อน
เดี๋ยวเรื่องจังวะ
กูไม่รู้ว่าฝั่งนู้นมันวิ่งมากี่ตัว เนี่ย
อยู่ไหนมาเกะมันอยู่นู่นน่ะหรือไงเพื่อนอยู่ฝั่งนู่นน่ะ
เมื่อกี้เมื่อกี้มันอยู่ข้างหลังอะ เรารอฟังเสียงตีนดีนี่ รอไอ้พวก มันน่าจะวิ่งอยู่ข้างหลัง market ใหญ่เมื่อกี้เนี่ย อาจจะอยู่แถวโบสถ์ เตามีดีเอ็กแกนนะเตา
ดีอยู่เพื่อนเอาปะ
มีแกนนะ ขออันขออันอันเดียวเดียว
อยู่ ใช้ใหญ่ๆด้วย ยาเยอะเลยเอาปะ
โอเคพอแล้วพอแล้ว
ต้มไปด้วยเพื่อน
พอแล้วกูมีกูมี กูมีน้ำเงินอยู่อย่างเดียว มีแต่ painkiller
หน้ากูเพื่อน
มีเยอะปะ
วะ
รอซื้อเหรอ ยิงไม่ตายวะ
ไปอยู่หน้ากูอยู่หน้ากู
มึงซัดได้มึงซัดเลย
อะไรวะ เพื่อนยัง
ได้ปะเสา
เฮ้ยยัง จะแตกเพื่อนจะแตก ล็อกมาล็อกมาล่อเพื่อน
โอเคโอเค
ถอยกูถอยกลับมาแล้วนะ
เออเดี๋ยวกูอยู่โรงพยาบาล
มาละมาหากูละ แตก
ถอยไป อยู่ เหี้ย
อยู่หน้ากูป่ะเพื่อนอยู่หน้ากูน่าจะอยู่หน้ากู
อยู่ตรง หลังกูตรงเต๋าฝั่งฝั่งที่กูยืนอยู่เมื่อกี้ไปล็อกให้หน่อยปะ เดี๋ยวกูล็อกฝั่งนี้ให้
เห็นละ มันจะตายเพื่อน แตกทุกเม็ด
สวยสวย
ปล่อยเพื่อน
ไม่ตายเต๋า เฮ้ยไปเข้าวงก็ได้ไปเข้าวงก็ได้เต๋าไปไปรอในวงก็ได้
นู่นเหรอ
เราต้องเข้าวงก่อนนะไป
เก็บศพไว้นี่ก่อนวะยาหมดวะยิง
ไม่ต้องโอ้โหเอาที่กูเอาที่กูเต๋าไม่ต้อง เอายากรอบมาก็พอท่าน ลงไปบอกว่า
อยู่ไหนเพื่อน
ฝั่งเนี้ย โอเคกูเข้าวงแล้ว เจอ
เวลาเวลา
เห็นปะ
เหลือเหลือตัวเดียวใช่ป่ะตอนนี้
เออตัวเดียวตัวเดียว ไอ้เหี้ยกูน่าจะปล่อยมันวิ่งออกไปอีกหน่อยวะกำแพงอะต่อ ตรงนั้นอะ มันอยู่นอกวงบอกวะ
เออมันอยู่นอกวงเพื่อนไปมันไปมันไปมัน
ตาย
สวยเพื่อน เราได้อะไรเพื่อน
ได้กล่องไหมแบบนี้เห็นปะ
ทำไงเพื่อนอันนี้ต้อง
ออกออกออก
กดออกตอนนี้ใช่ป่ะ
เออ เออ